โอเค ถ้าเงินมันเข้ามาเดี๋ยวผมจะเอามาให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค โอเคครับผมก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่กำลังติดตามช่อง YouTube ของ Up l i เต้ทุกท่าน แล้วก็สวัสดีไปยังเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมที่คลิกเข้ามาดูวิดีโอนี้จะด้วยความบังเอิญหรือตั้งใจคลิกเข้ามาดูก็ตามแต่นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก Up l i เต้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเลือกทั้งหมดเพื่อที่จะไม่พลาดเกี่ยวกับงานออนไลน์ รายได้เสริมทุกช่องทางทุกรูปแบบทั้งสายฟรีแล้วก็สายลงทุนนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนพี่ๆน้องๆนะครับผมที่เคยสมัครนะครับ เอฟ binanceth กับ Up l i เต้ซึ่งตอนนั้นที่ผมลงคลิปไปนะครับเขาจะมีการ แจกแคมเปญคนละ ห้าร้อย บาท เขาไม่ได้แจกเป็นเงินไทยนะ แต่เขาแจกเป็นเหรียญ บี เอ็น บี ซึ่ง มูลค่าประมาณ ห้าร้อย บาทครับซึ่งตอนนี้ใครที่ เคยสมัครกับผมแล้วก็ยืนยันตัวตนผ่านไปแล้วนะครับ ก็สามารถมาทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็ให้ทุกคนกดไปที่กระดิ่งแจ้งเตือนด้านบนขวานะครับ ด้านบนขวาตรงนี้ มันจะมีคำว่ายินดีด้วยคุณได้รับรางวัล บี เอ็น บี นะครับ คุณก็กดเข้าไปนะครับ พอกดเข้าไปแล้วก็กดคำคำว่าดูเพิ่มเติมนะครับ พอกดคำว่าดูเพิ่มเติมปุ๊บ มันจะมีรางวัลให้คุณ คุณก็สามารถกดได้เลย มันจะขึ้นแบบนี้ครับ นี่นะครับทุกคน มันจะขึ้นแบบนี้ครับ ให้คุณกดคำว่าเคลมได้เลยนะครับ คุณได้รับเท่าไหร่ คุณก็กดให้หมด มีกี่อันคุณก็กดให้หมดเลยนะครับ พอกดแล้วนะครับผม มันก็จะขึ้นคำว่ายินดีด้วยนะครับ คุณได้รับ voucher สำเร็จแล้ว อ่ะ ทีนี้มาดูขั้นตอนในการ ถอนเงินเข้าธนาคารนะครับ แอปนี้นะครับ ซึ่งเป็นแอปกระเป๋าเงิน เราสามารถเก็บไว้ได้ เราจะรอให้ราคามันขึ้นก็ได้นะครับ แต่ถ้าราคามันลงนะครับ คุณก็ต้องยอมรับตรงนี้นะ ถ้าคุณไม่ถอนคุณก็ รอให้มันขึ้นหรือให้มันลง แล้วแต่คุณ อันนี้ก็คือตามความสะดวกเลย แต่ถ้าใครอยากจะถอนเงินนะครับ ให้ไปที่ กระเป๋าเงินนะครับ มาดูครับตอนนี้เรามีเหรียญอะไรบ้าง ตอนแรกเนี่ยผมมีเหรียญ บี เอ็น บี เนี่ย ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดแปด แล้วก็มีเหรียญ ยู เอส ดี ที ประมาณ ศูนย์ อ่า สอง ประมาณ สอง สองจุดห้า ดอลลาร์นะครับ สองจุดห้า ดอลลาร์ แต่ทีเนี้ยผมได้ทำการแลกเปลี่ยนไปแล้ว แลกเปลี่ยนให้มันเป็นเงินไทยนะครับ ก่อนที่จะถอนเข้าบัญชีธนาคาร คุณต้องเปลี่ยนให้มันเป็นบัญชีธนาคาร เปลี่ยนให้มันเป็นสกุลเงินไทยก่อนเนี่ย บี เอ็น บี ตอนนี้ผมมี ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ผมก็ไปที่คำว่า buy sell ตรงกลางครับตรงนี้นะครับ อ่า buy sell ตรงกลาง ให้คุณเลือกจากนะครับคำว่าจากในข้างบนเนี่ยให้เลือกเป็น อ่า บี เอ็น บี นะครับ ตรงนี้คุณจะแลกเปลี่ยนจากสกุลเงินไหนไปสกุลเงินไหนคุณเลือกเลย ง่ายมากๆ ไม่ต้องไปเทรดนะครับทุกคน กดเลือก บี เอ็น บี ครับ อ่า เห็นไหมครับตรงนี้ อ่า แล้วก็กดคำว่าสูงสุดได้เลยนะครับ อ่า ตรงนี้ดูให้ดีนะครับผมว่า อ่าคำว่าถึงเนี่ยให้เราเลือกเป็น ที เอช บี ก็คือเงินบาทนะครับ โอเคนะครับ ทุกคนก็ให้เรากดคำว่าซื้อขายได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็กดคำว่ายืนยันภายใน แปด วินาทีนะครับ กดเลยนะครับ อ่า แล้วก็ดูสถานะฐานะ อ่า เห็นไหมครับสำเร็จแล้ว ตอนนี้เราแลกเปลี่ยนเป็นเงินไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ทีเนี้ยเราแลกเปลี่ยนเป็นเงินไทยแล้วใช่ไหมครับ ให้เราไปที่กระเป๋าเงินครับด้านล่างขวา อ่า ตอนนี้เรามีเงินเป็นเงินไทยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ที เอช บี มันขึ้นว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะครับ ก็ให้เราคลิกคำว่าถอนได้เลยนะครับ ตรงนี้ อ่า แล้วให้เราติ๊กคำว่าเงินบาทนะครับ ตรงนี้ อ่า แล้วก็เลือกคำว่า ที เอช บี ครับ ข้างล่างตรงนี้ครับ กดเข้าไปปุ๊บนะครับ ก็ให้คุณนะครับ กดคำว่า Max ทั้งหมดได้เลยนะครับ คุณจะถอนทั้งหมดก็ได้ แล้วให้คุณมาเลือกคำว่า Mobile Banking ครับ มีค่าธรรมเนียม ยี่สิบ บาท เช่นกันนะครับ อ่ะ โอเค กดคำว่ายืนยันนะครับ พอกดคำว่ายืนยันเสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นชื่อธนาคาร คุณต้องกรอกเลขบัญชีธนาคารที่ตรงกับชื่อของคุณเท่านั้น ไม่สามารถ อ่า เลือกเป็นบัญชีของคนอื่นได้นะครับ อันนี้เลือกธนาคารครับ กดเลือกธนาคารครับ ช่องที่สอง ไทยพาณิชย์ แล้วก็กรอกหมายเลขบัญชีของคุณสิบหลักได้เลยนะครับ อ่ะ โอเค ก็ให้เรากดคำว่ายืน อ่า เมื่อเรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วให้เรากดคำว่ายืนยันครับ อ่ะ มันก็จะแจ้งรายละเอียดนะครับ ประมาณนี้คุณได้รับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก บาทนะครับ เพราะว่ามันจะมีค่าธรรมเนียม อ่ะ ยี่สิบ บาท ให้เรากดคำว่ายืนยันได้เลยนะครับ กดคำว่ายืนยันได้เลยนะครับ อ่ะ มันจะส่งรหัสไปทางอีเมล ดังนั้นให้คุณนะครับ ไปเอารหัสที่อีเมลครับ กดคำว่ารับรหัสครับ อ่า ส่งรหัสการยืนยันตัวตนผ่านอีเมล ก็ไปที่อีเมลครับ นี่นะครับ Binance ที เอช มันก็จะขึ้นมาประมาณนี้เลยนะครับ ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด แบบนี้ แล้วก็ให้เราไปเอารหัส อ่า Authenticator นะครับ ที่ผมเคยสอนสมัครไปนะครับ อัน อันบนเลย อันบน ไม่รู้ถูกหรือเปล่า กดตกลงครับ กำลังประมวลผลนะครับ ก็คือให้เราดูคำว่าประวัตินะครับ ดูประวัติครับ อ่ะ ขั้นตอนนี้ก็ใช้ระยะเวลา อ่า หนึ่งถึงสาม วันเช่นกันนะครับ โอเค ถ้าเงินมันเข้ามาเดี๋ยวผมจะเอามาให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค